และเมื่อผมเล่าเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อนต่างชาติและนักศึกษาหลายคนจึงตั้งชื่อเล่นให้ผมว่า The
Almost Prime Minister
หรือบางคนเรียกผมว่า
29.5
เพราะผมคือคนที่ประชาชนเลือกแต่ยังไม่ไปถึงเบอร์ 30
ก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย
ติดอยู่กลางทาง
ระหว่างความหวังของประชาชนกับกำแพงของรัฐพันลึก ที่ยังบล็อกฉันทามติของผู้คนไว้อย่างแน่นหนา
หนังสือของคุณพิธา เจ้าตัวเริ่มโพสต์ไอจีก่อนตั้งแต่เมื่อวานนะ
ค่ะ
ไอจีที่โพสต์เนี่ยชื่อหนังสือเกือบจะเป็นนายกใช่ไหม
The Almost Prime Minister ค่ะ
นี่
แล้วก็บอกพบกันวันที่ 29 เดือน 5
ข้อความเนี่ยเขียนว่ายังไงในไอจี
นี้คือเรื่องราวของชัยชนะที่ถูกขวาง
นี่สะกดผิดนะคุณทิม นี่
<laughs> นี่คือเรื่องราวของชัยชนะที่ถูกขวาง การเดินทางที่ไม่ถอย และอนาคตที่รอให้เราก้าวต่อไปด้วยกัน The Almost Prime Minister พบกันวันที่ 29 เดือน 5 นี้
ท่านผู้ชม The Almost Prime Minister คุณพิธา ขอค่าโฆษณาหน่อย เอาหนังสือมาแจกไหม
เออ
ฮะ
ค่ะ
หรือยังไง แล้วล่าสุดช่วงเช้านี้ พิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล อดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แค่เกือบจะได้เป็น
นายกรัฐมนตรี
เจ้าตัวพาร์ทโพสต์ล่าสุดว่าหนังสือเล่มใหม่ The Almost Prime Minister
ซึ่ง เนี่ยนะคะ คุณพิธาเขียนว่า
อ่านไหน
หนังสือเล่มนี้ไม่มีชื่อภาษาไทยครับ มันเป็น political memoir บันทึกการเมืองของผมที่ไม่เคยถูกเล่าที่ไหนมาก่อน
จริงเหรอ
เรื่องเล่าของชัยชนะที่ถูกขวาง การเดินทางที่ไม่ถอย และเรื่องราวของประเทศหนึ่งที่ประชาชนกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเอง ตลอด1 ปีที่ผ่านมาขณะเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะที่ฮาร์วาร์ด ยุโรป หรือเวทีโลกต่างๆ ผมมักถูกถามด้วยความงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทยกันแน่ คุณชนะเลือกตั้งแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่บอสตัน
ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน รายละเอียดบันทึกการเมืองที่เจ้าตัวบอกว่าไม่เคยถูกเล่าที่ไหนมาก่อนจึงไม่มีชื่อภาษาไทย เล่าถึงเส้นทางการเมืองที่เต็มไปด้วยความท้าทายตั้งแต่ชัยชนะในการเลือกตั้ง ไปจนถึงการเผชิญหน้ากับนิติสงครามและกลไกต่อต้านเสียงข้างมากที่ขัดขวางเจตนารมณ์อาจเจตจำนงของประชาชน ไหน เดี๋ยวเอาตรงไหนเอาตรงไหนก่อนเฮ้ยลำดับไม่ถูก ฮะ
เพราะว่าในนี้กับในนี้มันจะไม่เหมือนกันค่ะ
ไอ้ตะกี้ข้อความต่อใช่ไหม เอายังไง
ในนี้กับในโพสต์
ต่อจากตะกี้ก่อนสิ ก็เพิ่งเห็นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทยกันแน่ คนชนะเลือกตั้งแล้วทำไมมาอยู่ที่บอสตันต่อไป และเมื่อผมเล่าเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อนต่างชาติและนักศึกษาหลายคนจึงตั้งชื่อเล่นให้ผมว่า The
Almost Prime Minister
หรือบางคนเรียกผมว่า
29.5
เพราะผมคือคนที่ประชาชนเลือกแต่ยังไม่ไปถึงเบอร์ 30
ก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย
ติดอยู่กลางทาง
ระหว่างความหวังของประชาชนกับกำแพงของรัฐพันลึก ที่ยังบล็อกฉันทามติของผู้คนไว้อย่างแน่นหนา
หนังสือเล่มนี้
บอกเล่าเรื่องราวจากยุบสภาถึงยุบพรรควันที่ประชาชนตัดสินใจเปิดทางให้ความเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องถึงชัยชนะในการเลือกตั้ง
และ
การเผชิญหน้ากับนิติสงครามและกลไกต่อต้านเสียงข้างมากต่างๆนานาสกัดกั้นเจตจำนงของผู้คนก่อนจะนำไปสู่จุดจบของพรรคที่ประชาชนไว้วางใจ
มีต่อไหม ฮะ
นี่คือเส้นทางที่เต็มไปด้วยบททดสอบของศรัทธาบทพิสูจน์ของการยึดมั่นในหลักการและบทเรียนสำคัญของประชาธิปไตยไทยในยุคเปลี่ยนผ่าน
แม้หนังสือเล่มนี้
จะเล่าผ่านมุมมองส่วนตัวแต่ผมขอยืนยันว่ามันห่างไกลจากการเป็นเรื่องของผมคนเดียวเพราะนี่คือเรื่องราวของพวกเราทุกคนของประชาชนกว่า 14 ล้านเสียงที่ร่วมกันจุดประกายความหวังครั้งประวัติศาสตร์หวังที่จะเห็นประเทศไทยเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีกว่าเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เป็นประเทศที่ทุกคนมีอนาคตมีศักดิ์ศรีและมีโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน
อ้าว ผมเข้าใจดีว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกเหนื่อยล้าผิดหวังและเต็มไปด้วยคำถาม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยสูญเสียไปเลยคือคำว่าความหวัง แม้การเมืองไทยจะยังซับซ้อนและหลายครั้งดูเหมือนไม่มีทางออกแต่ทุกรอยยิ้มทุกกำลังใจและทุกความเชื่อมั่นที่ประชาชนมอบให้คือเชื้อเพลิงที่ทำให้ผมและพวกเราทุกคนยังคงก้าวต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ หนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่แค่บันทึกความทรงจำทางการเมืองแต่มันคือหลักฐานของความพยายามที่เราร่วมกันสร้าง คือภาพจำของช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์เกือบเปลี่ยนทิศ และคือเครื่องเตือนใจว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรถ้าเรายังร่วมมือกันคำว่า almost จะถูกขีดฆ่าทิ้งไปและเราจะไปถึงเส้นชัยไปเปลี่ยนประเทศนี้ด้วยกัน พบกัน 29.5 นี้ครับก็คือตามที่เพื่อนๆเรียกอย่างที่คุณพิธาบอกเรียก 29.5 ก็คือเกือบจะ
ชื่อเล่นเหรอ
30 แต่ยังไม่ 30อะค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม นี่เปิดตัวกัน พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ค่ะวันที่ 29
ก็แจ้งให้ทราบกันแล้วกัน ไหน ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง พรรคการเมืองอันดับหนึ่ง แต่ไม่ได้เป็นนายก ถ้าไปฟังอีกข้างหนึ่งเขาก็จะบอก อาจจะต้องพูดกันกี่ครั้งมันก็คนละมุม ระบบรัฐสภาไม่เหมือนระบบประธานาธิบดี พรรคการเมืองอันดับหนึ่งไม่จำเป็นจะต้องได้เป็นรัฐบาล ก็จะอ้างอิงว่าระบบรัฐสภา หมายถึงการรวบรวมเสียงข้างมากในสภา ใครรวบรวมได้มากกว่า ก็เป็นแกนนำรัฐบาลและเป็นนายก อีกฝากหนึ่งเขาก็จะบอกว่าการเลือกตั้งปี 62 พรรคอันดับหนึ่งก็เป็นพรรคเพื่อไทย อันดับสองคือพรรคพลังประชารัฐ เมื่อครั้งนั้น พรรคพลังประชารัฐก็เป็นนายก
ค่ะ
และเป็นแกนนำรัฐบาล โดยพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวอนาคตใหม่ตอนนั้นเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
มันก็คนละมุมแต่นี่คืออะไรนะ almost
Prime Minister
โปรดติดตามดูกันก็แล้วกัน ไอ้ปกติจะต้องส่งมาให้ดูสักนิดหนึ่งใช่ไหม
หนังสือใช่ไหมคะแปลว่าเดี๋ยวมาน่าจะมาพรุ่งนี้
อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
ตัวคุณพิธาใช่ไหมคะ
ฮะอยู่ในหนังสือ
หรือหนังสือ <laughs>
คุณพิธาเนี่ยตอนนี้ ถูกตัดสิทธิ์10 ปีตั้งแต่วันยุบพรรคเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา ตัดสิทธิ์ถูกไหม
ค่ะ
10 ปี มันมีด่านสำคัญอีก2ด่านก็คือ คดี ที่เกี่ยวข้องกับกรณี ที่ศาลพิพากษาจำคุกแต่เป็นศาลชั้นต้นไง
อืม
ที่ไปชุมนุม
อ๋อค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัดสินจำคุกแล้วเนี่ย อาจถ้าไม่มีผลคำพิพากษาในชั้นสูงขึ้นไปเปลี่ยนแปลง ก็จะเข้าลงเลือกตั้งไม่ได้เหมือนกัน อันเนื่องมาจากกรณีที่รัฐธรรมนูญปัจจุบันห้าม
ค่ะ
และยังมีอีกด่านหนึ่งคือพิธา เป็นหนึ่งใน 44 สส หรืออดีตสส
ที่ ร่วมกันลงชื่อแก้ไขกฎหมายมาตรา112
ปปช.กำลังตรวจสอบอยู่เกี่ยวกับเรื่องผิดจริยธรรมไหม กรณีไปลงชื่อแก้ไข 112 อันนั้นถ้าเกิดไปศาลฎีกาแล้ววินิจฉัยว่า
ค่ะ
ผิดเนี่ยตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะ ยังมีด่านอีก2ด่านสำหรับ อะไรนะมิสเตอร์ 29.5 เหรอ
The Almost Prime Minister ค่ะ
นี่ค่อยๆไล่เรียง